ດຽວ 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 ແປັບໜຶ່ງ ໄປເອົາຈໍແນ່ອອກມາກ່ອນ ໄປເອົາມາລູກ ໄປເອົາມາ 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 ລົດ <laughs> ໄປ ເນາະ ເບິ່ງນຳກັນເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ຂໍນ້ຳເດີ.
ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ ເຮີ້ຍ ຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ຍັງ
ໂອ້ຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບມາສູ່ໂໝດນີ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂຶ້ນມາບຸກເບີກອີກໂຊນທາງເທິງພີ້ບາດນີ້ເນາະ ຈຸດເປົ້າໝາຍທີ່ທາງເຮົາຢາກເອົາທີ່ດິນໂຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວາດລົງໄປໃຫ້ລາວເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຊ່ຳໃດ ທີ່ດິນເອົາທາງເທິງພີ້ຂຸດລົງໄປພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພົບເຈີກັນອີກຄືເກົ່າຄືເດີມກັບ พ่อ น้องเปลล์ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ນ້ອງໆເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂພດອັນນີ້. ເອົາ ເບິ່ງນຳກັນໃກ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີດ ຫຍັບອອກລູກເດີ ຫຍັບອອກເດີ ໄປໆ ເພິ່ນຖອຍມານີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນັ້ນໃດ ພຸ້ນໆ ພາກັນໄປຢືນຢູ່ພຸ້ນໄປ. ຫຍັບອອກເດີ ຫຍັບອອກເດີ. ເອີດ ກົບມາຂຽບ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສົມວ່າລົດໃຫຍ່ດີໂລອັນນີ້ເນາະ. ແຕະບາດດຽວ ຫຼຸດໄປກໍໝ່ອງເລີຍ. ແປນເລີຍແປັບດຽວອັນນີ້ເນາະ. ເອົາຕົ້ນໄມ້ລົງໄປກ່ອນ.
เอ็ด โอ้ โอ้
แม่นมันจะ แม่คนน้ำประปา
แม่นบอกเพิ่นเด้อพ่อเด้อ น้ำประปาได้ <coughs> โธ่นี่พี่น้อยเนาะมาทางนี้นี่ แต่ว่าดินนี่ปั๊บก็ นี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ลงไปแล้วบัดนี้เนาะมีแต่ว่า ในเพิ่นยังสิปรับน้ำกันอีกเทื่อนึงอันนี้เนาะ ปรับนี่แหละไถไปข้างๆนี่ก่อนเนาะเอาดินตัวนี้ลงไปพุทธ เนาะ ยับเด้อลูกเด้อพากันยับออกเด้อ ไปอย่างนี้เพิ่นสิไถมานี่เด้อบัดนี้ นี่เพิ่นสิเอาตัวนี้ได้ ยับออกเด้อยับออกเด้อนี่เห็นบ่นี่ยับออกยับออก โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว แป๊บนึงไปเอาจอแน่ออกมาก่อน ไปเอามาลูกไปเอามา ไปเอามาไปเอามา รถ <laughs> ไป โอ้ย โคตรเดะนี่ โอ้ ยับออกดูเด้อ พากันยับออกยับออก โอ้ยเนาะ เอ้ย เอาติดงานั่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวพากันออกดูไปพากันออกไปด้วย ออกพาออกไปดูไป ออกไปโค้งไปพูไป โอ้บ่อยากให้เพิ่นพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคันบ่ว่าของที่เพิ่นก็บ่ไป พากันออกดูไป พากันไปอยู่ข้างหลังเด้อ บอกเพิ่นไปแน่แม่บอกเพิ่นไปแน่ มานั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมันเสียดไม้พงใส่นี่มันช่วยอีก โอ้ เอาไว้พอเนาะเอาไว้ปลูกต่อ โอ้คักอยู่ดอนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อย่างเดือดเลยบาดนี้เนาะ คักอันนี้เนาะ เอาโจมเอาเด้อเตียงฮะ ต่อไม่รู้เจ้าว่านะเอาไหม <laughs> มาล่ะต่อไม่รู้ <laughs> ออกว่า
แล้วมีคนอะไรเอ็ด เริ่มคนอะไรพอ
<laughs> เอาไว้แล้ว
เชี่ยไว้มาเอาแล้วยำลมกกบอกแล้ว
พอแล้ว
บอกแล้วนี่เด้อ
พอวันนี้ได้แล้ว ให้เพิ่นถ่ายเทิงพอแล้ววัน
บอกเข้าเลยบอกเข้า
ได้แล้ววันนี้เนาะให้เพิ่นเอาแต่เทิงเพิ่นถ่ายลงมา
เดี๋ยวก็ไปล่มกันหน่อย
มันสิล่มเลยเนาะ ตอนแรกคันว่า คันแล้วเวียกตัวนี้แหละจัง ขึ้นไปตอนวันนี้เนาะ
โดย กินมากเหมือนกัน
กินมากกว่าจังตอนเนาะพ่อเนาะ
โดย
เพราะว่าง่ามันจะได้ลดลงแล้วมันสิบ่ล่มนะ ให้เพิ่นปรับตัวนี้ก่อน มาทู เนาะเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ โอ้ เงาเนาะ เพราะว่าอนาคตนี่จังใดก็ได้เอาลงแน่นอนพี่น้องเนาะแต่ว่าเรา ปรับหน้าดินใหม่นี่เพราะว่า เงามันอยากตื้นแล้วตัวนี้เนาะเอาไว้ยามมันอันตราย แต่ว่าเอาไว้กินหมากก่อนเพราะว่ามันหมากมันนั่นแหละ เอ็ด เนาะ หักแล้วบ่บุญเลย หักแล้วหักแล้วนี่แหละนี่แถวนี้ให้เรากวดไปรถนี่ ให้เราปรับตัวนี้ก่อนวะ
มาแล้วคิดตาได้กงใหม่เนาะ
แปดเติร์ด สิได้ลายอยู่ดอกเนาะเขาว่าแถวนี้ลงไป
โอ้ยยังคือน้ำมันเนาะก็จะไทยกันบ่
บ่ได้ไถ
ถึงน้ำปลาเนาะ
คือเขาเอาแต่ดินตัวนี้ลงไปนะบ่บุญ ตอนนั้นเขาเอาเป็นต้นน้ำรับเด้ บัวไทยตัวนั้นเอาแต่ตัวนี้แหละดินแถวนี้กวดลงไปพุ่นเลย
พอน้ำปลาได้เนาะ
คือเด้เจ้าเนาะ สั่งคือผู้คุมงานเนาะ
ผู้คุมงานเนี่ย
<laughs> คุมงานได้นี่
เขาอยากถึงน้ำปลาเนาะ
จังไรนั่นก็ว่าเสียวอยู่
พักพักพัก เป็นชื่อรถฟอร์ดเนาะ
ที่เนาะเบิ่งฮึไห้บ่ ไห้บ่ <laughs> อยู่ว่าให้เงินนะปะ <laughs> โอ้ย ขุดพบพ่อสมบัติ เอ็ด ใส่ ติดหากบ่
พอไหม
อ๋อ
ครับ
เนาะ เอาเบิ่งน้ำกันเป็นช็อตเป็นตอนพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วพอน้ำแล้ว โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย ร้อยหรือบ่
โอ้ยังอยู่
โอ้ย
เสียดอะไรเนาะ
เสียนเสียนเสียน
บ้านถือน้ำปลาแล้ว
อ๋อยันใส่กองน้ำประปาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ด เก็บเอาหางไม่รู้นะ <laughs> เนาะ เบิ่งน้ำกัน เพิ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย อย่าบอกลูกเด้อรถเด้อ เอ็ด เอาวนใจนะ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะเริ่ม คือแล้วเนาะพ่อเนาะเริ่มคือแล้ว มีแต่ว่าให้เพิ่นปาดตัวนี้จังน้อยเนาะปาดตัวนี้แหละควักลงไปพี่ แล้วจังเคลียร์ตัวนี้ลงไปบัดนี้ แต่นั่นก็ทินั่น เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกเนาะ ดินก็งามอันนี้เนาะคักแล้วดินนี่ แปลนมาแล้วนี่เนาะ แป๊บเดียวพี่น้อยเนาะโล่งโจ้งโป้งบาดนี่ เฮือนเรา เบิ่งมุมไกลก่อน แปลนเลยนี่เนาะ ถ้าบ่มีก๊อกน้ำตัวนี้นี่ยังสิปรับง่ายพี่น้องเนาะรถเพิ่นจังบ่ระวัง แต่ว่านี่มันย่านก๊อกน้ำประปานี่แหละเนาะอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังตัวนี้กันเนาะแตกมานี่ ยากอีก เนาะสิลายเติบพี่หลอกพี่น้องเอ้ยเท่านี้เลยเนาะให้เพิ่นกวดทางลงไปเบิดเลย กันไว้นี่เนาะบ่มันตื้น รถมันหนักเลยยันมันแตกพี่น้องเอ้ย เนาะเปลี่ยนบ่บัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้คันเปลี่ยนคนนี่ บ่แน่ได้พี่น้องเนาะก๊อกน้ำประปานี่ ลดลง <laughs> ทางน้องๆเพิ่นขายหยังอันนี้เนาะ ย่างมาเบิ่งก่อน สบายดี ขายหยังล่ะ ขายหยัง กล้วยชุมเจ้าบ่ กล้วยไผซะ กล้วยเจ้าบ่ เอามาให้กำลังใจอันทั้งเพิ่นแปลงที่ดินเนาะ มานั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยนึกว่ากล้วยชุมเจ้าเนาะนี่มันแตกเบิดเลยเด้นี่ มันเบรกเบิดเลยเนาะ <laughs> กล้วยสดๆโอ้ <laughs> บ่ซื้อบ่ซื้อ บ่ซื้อ เนาะ คือแล้วพี่น้อยเนาะบัดนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว หน้าดินนี่มันดินพงเนาะดินงาม แม่นพ่อเท่านี้ก็ถ่ายไปเบิดเลย
โดย
นี่แหละให้เพื่อนให้เขาเจ้าปาดให้นี่เลย ปาดแล้วก็เอากวดลงไปพุ่นละ ปาดประมาณ ห้างเจ้านี่ประมาณนี้ก็ได้นี่ นี่ก็ได้นี่ ให้เขาเจ้าไปตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง
ทางเข้าอยู่ประมาณเลย
โดย
ทางเข้าไป
อ่ะนี่แหละเนาะให้พระเจ้ากวดตัวนี้ไปก่อน <laughs> คือแล้วนี่พี่น้องเนาะ ผ่านไป1 ชั่วโมงเนาะ1 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเต็มที่ช้าแล้ว นะเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันยาวๆอันกับข้าวนี่เฮ็ดได้ก็พอ เฮ็ดกินกับข้าวนะ จะต้มเอาสมอไก่นะ
ต้มมา
อันเพิ่นกินแล้วว่าข้าวทั้งเจ้าของแทรกเตอร์นะ
บ่ได้ถาม กินได้กัน
<laughs> คันว่านั่นน่ะมันจนคันว่าเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ถามเพิ่นกินข้าวก่อนก็ได้
โดย
เดี๋ยวจังให้เพิ่นเฮ็ดเวียกต่อนะ
โดย
ถามเราก่อนบ่ ถามเพิ่นก่อนก็ได้กินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ให้เพิ่นจังต่อ เพิ่นสิแล้วนี่เฮิงเติบอยู่ได้ ถามเราเบิ่งก่อนก็ได้พ่อ โอ้เนาะเต็มที่ดีแล้วนี่ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถามแล้วเด้อพอเด้อกันว่าเพิ่นบ่กินก็จังว่ากัน ไปโค้งมาทางนี้ก่อนเนาะแถวนี้แหละพี่น้องสิปั๊บเอาตัวนี้แหละไถลงไปปุ่นไปเลย บุกมากระตูพี่ก่อน จ้า โอ้
สบายดี
ใช่ละแล้วเราบอกกับเขา
ยัง ไข่พร้อม
อ๋อต้มแบบนี้บ่
โดย
ได้ต้มเป็นชิ้นเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ถามทั้งผู้เพิ่นรดดินนั่นแหละผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกนั่นแหละ เฮ็ดเวียกหนักๆแน่ถ้าว่าเพิ่นทันได้กินข้าวเช้าก็ให้เรามากินข้าวก่อนเดี๋ยวจังเฮ็ดต่อก็ได้
โดย
พอดินก้อนนี่ใหญ่แฮงอีหลอนี่เนาะ
เด็ดบอกผักกาดนะบ่เสียง
ฮะ
ผักกาดว่า สิจำใส่ไก่นี่ฉีกเอาเด้อไก่
ตะกี้ว่าสิให้ซับเอาสิดอกเนาะ ซับเป็นชิ้นนั่นแล้วก็ต้มนะ สิต้มนั่นนะเห็นแล้วมันต้มไปซิก็ได้คือกันไม่แต่ว่าจังไปซับเอาก็ได้
เฮ็ดแบบมื้อวานนี่แบบ บ่เสียงกินนั่นเด้ ได้เนาะ
ซับเอาก็ได้เลยเพราะมันแห้งแล้วก็ซับเป็นตอนเป็นตอน
โดย
มัน เห็นว่าเขาเจ้าสิมันยันว่ายาก <laughs> นะทั้งง่ายบ่ยากเราถามทั้งผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้อ ไปถามเพิ่นเบิ่งเก่ากินน้ำ
ให้ชุบก่อน
ต้มอีกจังน้อยก่อนเนาะ
โดย
เออ เอาไปเนาะ โอ้ใส่เรากะ เอ้ยเนาะพี่น้อยมาปูสานให้แล้วบาดนี้เอาปูซะ เอา มีเอ็มร้อยมาฝากอีก <laughs> เอาเนาะ กินแล้วบ่ข้าว กินข้าวก่อนเด้อ อันน่ะทางนี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นกินข้าวเช้าแล้วบ่เจ้าถามกินนี่
เลย ให้บ่เชียงกินก่อนกินน้ำลัง
กินแล้วชุมไม้กินมาแล้วกินเฟอมาแล้ว
บ่ชีนผู้บ่เชียงเอามาแล้วชุกแล้วหรือยัง
ฮะ
ชีนผู้บ่เชียงเอามา ให้
สุกแล้วกินได้เลยล่ะ กินตัวนั้นน่ะเด้อเพราะว่าปิ้งสุกมาแล้วกินได้เลยตัวนั้นน่ะ
ได้เด้อ
โดยล่ะ ไปพากันกินข้าวก่อนก็ได้ เนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะเบิ่งปั๊บหน้าดินน้ำกัน <laughs> เนาะเอากะ ช่วงนี้เนาะหรือว่าเดือนนี้พี่น้องเดือนสิท้ายปีแล้วเนาะกะ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กำลังใจทุก กำลังใจเนาะเพื่อให้เฮามีแฮง สู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เข้ามารับมาชมก็ช่วงนี้เดือนนี้ก็ เพิ่นว่าโฆษณาเนาะโฆษณาจะเข้าได้แน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นเดือนท้ายปีแล้วเนาะเพิ่นก็จะเร่งโฆษณา ที่ปิดหั่นล่ะพี่น้องเนาะโฆษณาก็เข้าได้แน่จักหน่อยเนาะบางท่านบาง FC พี่น้องก็กด ข้ามว่าซั่นเนาะโฆษณามันยาวเกินว่าซั่นเนาะก็โอ้พี่น้องเนาะมีแต่เดือนนี้ได้พี่น้องเนาะถ้าเดือนต่อไปนี่ก็ จังว่ากันบัดนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเดือนท้ายปีเนาะท้ายปีส่งท้ายปีพี่น้องเนาะโฆษณาก็จะเข้าหลาย กว่าทุกปีเนาะในการที่เฮาเฮ็ด ทำ YouTube เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามารับมาชมแล้วก็ยังที่บ่กดข้ามโฆษณาให้เนาะที่บ่กดข้ามโฆษณานี่ก็ ยกตัวอย่างก็คือเป็นกำลังใจให้นี่แหละพี่น้องแต่ทางเบิ่งนำแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียงเนาะหรือว่าทางพ่อน้องเปลวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแยงนำกันเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งนำกันยาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะว่าปรับหน้าดินแล้วว่าสิ งามแบบใดเนาะแล้วเฮาถ้าว่ามันบ่ดีบ่งามจังใดเฮาจังปรับ ติชมเพิ่นได้เนาะพูดคุยกันได้บ่ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากำลังปรับตอนนั้นอยู่ ไปละหากินข้าวเด้อ ถ้ายัง ต้มไก่นี่เนาะ หัวอยู่ นี่สวนผักสวนหญ้าก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อยเนาะ อยู่ย้ายมาอยู่กระตูบนี่ ครับพี่น้อย ไปเนาะนั่นแหละพี่น้อย ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อยเนาะเดี๋ยวปรับหน้าดินแล้วก็ตัวนี้ เราถ่ายตัวนี้แล้วไป เอาดินตัวนี้ลงเนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ อัปเดตเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องจนแล้วจนทั่วพี่น้องเนาะคลิปหน้าน่าจะเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องแล้วก็แม่นมอบเงินมอบ ปัจจัยให้ทางเจ้าของเพิ่นแล้วก็แม่นว่าถ้ามีงานต่อไปก็จังติดต่อหาเพิ่นใหม่อีกเนาะ นี่แหละเนาะกำลังดันกำลังเริ่มอยู่พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ่อน้องเปลวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิออกมาแบบใดเนาะหลังจากปรับหน้าดินแล้ว งามบ่หรือว่าบ่งามจังใดก็ติชมได้เลยพี่น้องเด้อเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย เบิดสุขุสุคนสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ